บนพระเศียรและฝ่าพระบาททั้งสองข้างก็มีแก้วประธานแก้วมุกดา พวกรัตนชาติสวยๆประดับประดาไว้เต็มไปหมดเลยแต่ ก็มีคนกลัวว่าของมีค่าเหล่านั้นจะสูญหายไปเขาก็เลยมาเอาไปไว้ที่บ้านของเขาเองหมดเลยไม่เหลือสักชิ้นเดียว ด้านหน้าพระนอนนี้ก็มี พระ อัครสาวกซ้ายขวาเหมือนที่เห็นทางโน้น ที่หน้าพระทางโน้น แกะเป็นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรแกะด้วยไม้จันหอมอยู่ข้างหน้าพระนอนตรงนี้สิ่งอัศจรรย์ก็คือถ้าวันไหนฝนจะตก พระอัครสาวกทั้งสองจะเอียงเข้าหากันถ้าหลักวิทยาศาสตร์ก็คือความชื้นทำให้เนื้อไม้แปรสภาพนะ ก็แน่นอนถ้าวันไหนองค์พระเอียงเข้าหากันฝนตกวันนั้นชาวบ้านเขาไม่ซักมุ้งแน่นอนเดี๋ยวไม่ได้นอนคืนนั้น และก็เป็นที่ ร่ำลือว่าในเมื่อ พระอัครสาวกเอียงเข้าหากันแล้วฝนตกปีไหนฝนแรงมากๆชาวบ้านจะไปหาไม้มาแกะให้เหมือนกันกับพระอัครสาวกที่อยู่ข้างหน้าเอาจากบ้านมาเลยแล้วเอามาชนกัน คือทำเป็นแบบว่าได้เวลาที่ฝนควรจะตกได้แล้วนะเนี่ยเอียงเข้าหากันแล้วโขกกันเลยทีเดียว สมัยนั้นก็ พระไม้จันหอมคู่นั้นก็มีคนกลัวหายเช่นเดียวกันก็เอาไปเก็บไว้แล้ว ด้านหน้าก็มีพระสูงประมาณ2 นิ้วมั้งแกะเป็นพระพุทธรูปไม้แผ่น108 องค์เรียงตั้งแต่พระเศียรจนถึง ท่านเจ้าอาวาสสั่งไว้ว่า มีเงาะอยู่จำนวนหนึ่ง อยู่หน้าศาลานั้นก่อนกลับขอความกรุณาช่วยคือโยมอาจจะชอบเงาะโรงเรียนแต่ขอให้ลองชิมเงาะวัดดูบ้าง อย่าลืมนะจ๊ะ
นึกว่ามีเขาป่ามาให้ ไหนให้ดูอะไร
เนี่ยจ้ะเรือไม้ตะเคียนอายุ300 ปี จากไม้ตะเคียนทั้งต้นจ้ะ
มาวัดยังได้กินกาแฟเลยดิ
อย่ามาถามตัวเลขหลวงพี่เด็ดขาดไม่มีวันบอกว่ายาว869 เซนหรอก นะเดี๋ยวโยมเอาไปซื้อหวยซะเปล่าก็ไม่บอกนะ
อย่าบอกอย่าบอก
ส่วนกว้างที่สุด69 เซนจะไม่พูดถึงกันนะ
69
ก็เอามาถวายส่วนที่เจอใกล้ๆกับเรือก็มีพวกครกบดยาโบราณอะไรก็มาถวายก็อยู่ในตู้ กันหมดเลย ยาว69 วันก่อนมีโยมมาเขาบอกโอ้ยมีค่าแป้งอยู่แล้วมาถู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  ถูกไป200เลยเชื่อ ภาษาหนังสือชุดศาสตร์เขาเรียกโบสีโยม ยางของโพหนามเนี่ยมีพิษแต่ใบมันเป็นยามีคนมาขอใบไปทำยาแผนโบราณบ่อยๆเวลาเขามาขอ อาตมาก็เป็นจะเด็ดทุกทีแหละ จะคือให้เขาบอกก่อนว่าใบอ่อนใบแก่ขนาดไหนหลังจากนั้นอาตมาก็จะเด็ดให้ เชิญเข้าโบสถ์จ้ะ นอกจากหินแผ่นใหญ่ตรงนี้ซ้ายขวาแล้วที่เหลือเป็นกระจกหมด
พี่น้อย
ข้างนอกนี่เป็นภาพปริศนาธรรมข้างในคือคำเฉลย
ถ้ำช้างหายนะคะ
อ๋อ มันไม่ขึ้น ย้อนไปจับ เนี่ย โคมไฟนี่ธรรมชาตินะ
ไหนโปรไฟล์
มีสัญญาณ ว่าแล้วช้างมันหาย คนเลย
ถ่ายทำไมสิไฟฉายทำไม
ไปลุงสองให้แล้วเดินไป
เอาเดินไป
เอาลุงสองให้แล้วเดินไป
เร็วดิลักกี้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่เป็นไรไม่ต้องรีบค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ ไปค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ
โอ้
เอาพ่อเดินตามไปเลยไป
แต่ไม่สมชื่อเท่าไหร่นะควรจะเป็นถ้ำ
ลักกี้ นี่หนึ่ง
ถ้ำต่ำ
สอง
ถ้ำเตี้ย
ไป
วิ่ง
ระวังหัวเดินก้มมาหน่อย
แบบนั่งดีกว่านั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่งยองๆแต่ผมไปไม่ได้แล้ว
นั่งยอง
เดินก้มหน่อยลูกไป
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
เดินก้มไปเลยครับ
หลังจะหักแล้ว
ก้มมากๆก้มมากๆเดินก้มมากๆเลย
นี่ถอดเลย โอ้ยอยากไปแล้วโอ้ย
ก้มมากๆเลยครับ
เข้าใจแล้วว่าทำไมช้างมันถึงหาย
ใช่แล้วใช่ไหม
ช้างมันหาย
เอาไปค่ะ
ไม่เป็นไรผม เคย
เอาไปค่ะอินดี้เลิฟ
มาหลายถ้ำนะเป็นเรื่องปกติ
คนต่อไปอินดี้เลิฟ คนต่อไปคุณโต้งป่ะคะ
ใช่ครับ
ลอดท้องช้างแล้วจะมีโชคนะครับ
นี่ลอด ท้องถ้ำนะนี่
ก้มหัวลงนะครับ
ถ้าเรารอดได้เราก็จะรอดใช่ไหม
เพียงแต่ก้มไว้ก็รอดได้ครับ
ไปทางซ้ายมือครับซ้ายมือครับ ซ้ายมือครับซ้ายมือครับ
ไม่เป็นไรตรงนั้น ก้ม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 จ้ะก้มก้มลงก้มลงระวังหัวนะครับระวังหัว ระวังหัวนะครับ
ใครเอ่ยที่บ่าวคอยส่งทางให้ค่ะอ้าว
ก้มครับก้มก้มครับก้ม
ตาลาย พวกเราเป็น โผล่ออกมาเจอพี่ไมค์ภาษาไทย <laughs>